อยู่ประเทศนอกปุ๋ยเท่าไหร่ ไม่ไม่แพง
แพงคัก
แพงครับ
เออ
ประเทศนี้ก็แพงนะปุ๋ยนะ
เออตรงนี้มันปุ๋ยแพงนะ
ปุ๋ยแพง
โอ้ยเยอรมันปุ๋ยแพงโอ้แพงคักคัก
แพงครับ
อืม
ประเทศไหนเขาทำปุ๋ย ประเทศไหนเขาผลิตปุ๋ยเนี่ย
ฮะ
ประเทศไหนเขาผลิตปุ๋ยนี่
ไอ้ปุ๋ยพูดอะไร
ประเทศประเทศไหนเขาผลิต
ประเทศเยอรมันนี่ตึงไง
เขาเขาผลิตปุ๋ยในประเทศไหน
ไม่เข้าใจจ้ะ
ไม่เข้าใจเออเขาเขาทำปุ๋ยในประเทศไหนเขาทำนี่
ประเทศ เยอรมัน
เยอรมัน
เออไม่ไม่ทำ
ไม่ต้อง
มีมีเกลือใหญ่ทำ
อืม เออ
ไม่มีมัน ไม่มี
มีแต่
ไม่มีมัน
เขาปลูกอะไรที่นู่นเขาปลูกอะไร
มีมันฝรั่ง
มันฝรั่ง
อืม
กับอะไรก็โคตรเหรอ
ข้าวสาลี
ข้าวสาลี
รับส์ไม่รู้พูดพูดไทย
ข้าวสาลี
เออ มีข้าวโพด
ข้าวโพด
อืม
เขาใช้เขาใช้ใช้รถไถเหรอ ใช้รถไถใหญ่ๆวิ่งเลย อยู่ประเทศเนี่ย
มีมีใหญ่ ทำเป็นทำปุ๋ยเนาะ
ครับ
หนึ่งหนึ่งรถรถไทย อ่าหนึ่ง แทรกเตอร์นะใหญ่แทรกเตอร์ใหญ่ทำ หนึ่งวัน สองพันห้าร้อยไร่ หนึ่งคน
โอ้ได้เยอะนะ
เออ กับรถเลี้ยวๆทำสามสิบหกเมตร ทำสามสิบหกเมตรหนึ่งกับรถสามสิบหกเมตร วิธีครับสามสิบหกเมตรครับ
โอ้
อืม
อยู่ประเทศไทยใช้แต่แรง ใช้แรง